สวัสดีครับวันนี้เราได้มาพบกับกิจกรรมอวยพรวันเกิดของนายจองชัย เที่ยงธรรมอดีต รองหัวหน้าพรรคชาติไทย ที่มีการจัดขึ้นโดยทีมงานของพรรคชาติไทยพัฒนาและถือเป็นกิจกรรมที่มีความหมายสำคัญมากในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์และความรักของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีต่อกัน นายวราวุธ ศิลปอาชาสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้นำทีมมาร่วมอวยพรวันเกิดครบรอบ แปดสิบสอง ปีของนายจองชัย ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีและมีบทบาทสำคัญตลอดมาในการดูแลและเป็นเสาหลักให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุธได้กล่าวถึงความรักและความผูกพันระหว่างพวกเราเป็นเจ้าของพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างการเมือง และความรักของชาวสุพรรณบุรีที่มีความสัมพันธ์และความรักกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในสังคม และการเมืองแต่พวกเราเป็นพรรคชาติไทยพัฒนายังคงรวมตัวกันเหนียวแน่น และมีความฝันเดียวกันว่าจะเห็นนายจองชัยมีสุขภาพแข็งแรงและยังคงเป็นเสาหลักให้กับพวกเราชาวชาติไทยพัฒนา นายวราวุธได้อวยพรให้นายจองชัยและครอบครัวเที่ยงธรรมมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อเป็นเสาหลัก และร่มโพร่มใสให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรีดูแลพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนาไปตลอดนานเท่านาน นายจองชัยได้ขอบคุณทุกคนในการมาร่วมงานประจำปี ซึ่งจัดมาเป็นปีที่ สี่สิบสอง แล้ว และได้ระลึกถึงดวงวิญญาณของนายบรรหารผู้มีพระคุณสูงสุดของชาวพรรคชาติไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่และอยู่ในหัวใจตลอดเวลา นายจองชัยได้กล่าวถึงความรักและความเชื่อมโยงระหว่างพวกเราในพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งเป็นมรดกส่วนรวมของชาวสุพรรณบุรี และไม่ใช่มรดกส่วนตัวของนายวราวุธเท่านั้น นายจองชัยได้ย้ำว่าตนกับนายประภัตรเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นพี่น้องกันและไม่เคยมีการทะเลาะหรือโต้แย้งกันแม้ว่าจะมีกระแสทางการเมืองว่ามีปัญหากันแต่นายจองชัยได้ย้ำว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆและพรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสุขและเป็นเสาหลักให้กับชาวสุพรรณบุรี นายวราวุธได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสข่าวที่พูดถึงการย้ายไปพรรคเพื่อไทย โดยยืนยันว่าพวกเราเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาและยังคงอยู่กันเหนียวแน่นทุกคนยังทำงานด้วยกันเพื่อประชาชนที่เลือกเราและไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะทำให้เป็นเรื่องไม่ดีต่อพรรคเพื่อไทยหรือพรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธได้ย้ำว่าพรรคชาติไทยพัฒนายังทำงานต่อเนื่อง โดยตลอดและขอบคุณที่หลายฝ่ายให้ความสนใจพรรคเล็กๆของเราโดยยืนยันว่าพวกเราไม่ได้ไปไหนและยังคงอยู่ตรงนี้ชาวสุพรรณบุรียังคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และนี่เป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนการเลือกตั้งซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์และความรักของชาวสุพรรณบุรีต่อกันและก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรีอยู่ตลอดเวลา คุณคิดอย่างไรกับกิจกรรมอวยพรวันเกิดของนายจองชัยและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคชาติไทยพัฒนาและชาวสุพรรณบุรีความเชื่อมโยงและความรักนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อการเมืองและสังคมของเราคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปัจจุบัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญแอ และมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่พรรคชาติ ไทยพัฒนายังคงมีความสำคัญและมีความรักต่อชาวสุพรรณบุรี มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองและชาวบ้าน